สวัสดีค่ะ ขอแนะนำรถเก๋งมือสองราคาประหยัดให้ชมกันนะคะ รถ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ค่ะ มี Airbag มี ABS นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์หก ค่ะ เป็นรถเก๋งบ้านๆนะคะ ขับทนทานและดูแลง่ายนะคะ คันนี้เป็นรถยนต์เกียร์ Auto ค่ะทุกท่าน ติดแก๊ส LPG ด้วยนะคะ ประหยัดสุดๆค่ะ เพิ่มความประหยัดเข้าไปนะคะ กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้าค่ะ รถไม่มีชนไม่มีน้ำท่วม ภายในเป็นเบาะหนังโทนดำนะคะ สภาพสวยสภาพดี เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ขับขี่วิ่งได้ปกติ เอกสารมีครบค่ะ เล่มเอกสารพร้อมโอนนะคะ ราคาคันนี้เงินสดค่ะ แปดหมื่นเก้าพัน บาท สนใจต่อรองหรือนัดดูรถ ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ พิกัดดูรถได้แถวมาบตาพุดจังหวัดระยองค่ะ ต้องเน้นโทรนะคะ เพราะ jk ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ